ค่าฝุ่นวันนี้ PM สองจุดห้า เกินมาตรฐาน สิบหก จังหวัดกรุงเทพมหานครสีส้ม สามสิบห้า พื้นที่ ค่าฝุ่นวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ PM สองจุดห้า เกินมาตรฐาน สิบหก จังหวัด ขณะที่กรุงเทพมหานครสีส้ม สามสิบห้า พื้นที่แนวโน้มอีก เจ็ด วันข้างหน้าฝุ่นลดลง วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ รายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสรุปดังนี้ภาพรวมปริมาณ PM สองจุดห้า ในประเทศพบเกินค่ามาตรฐานในกรุงเทพ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดตาก จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดสระบุรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดฉะเชิงเทรา ผลการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง เจ็ด วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีแนวโน้มลดลงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังคงต้องเฝ้าระวังในบางพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีแนวโน้มลดลงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังคงต้องเฝ้าระวังในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแนวโน้มลดลงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังคงต้องเฝ้าระวังในบางพื้นที่ ภาคตะวันออกมีแนวโน้มลดลงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังคงต้องเฝ้าระวังในบางพื้นที่ ภาคใต้ดีอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร สรุปผลการตรวจวัด PM สองจุดห้า เมื่อเวลา ห้าถึงเจ็ด นาฬิกา สาม ชั่วโมงล่าสุด วัดได้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ถึง สี่สิบหกจุดเจ็ด มคก และบม โดยค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า มคก และบม ค่า PM สองจุดห้า มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพจำนวน สามสิบห้า พื้นที่ โดย สิบ อันดับสูงสุดคือ หนึ่ง เขตลาดกระบังด้านหน้าโรงพยาบาลคราพิบาล มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้าจุดสาม มคก และบม สอง เขตหนองแขมสามแยกข้างป้อมตำรวจถนนมาเจริญเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้าจุดสาม มคก และบม สาม เขตบึงกุ่มภายในสำนักงานเขตบึงกุ่ม มีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า มคก และบม สี่ เขตภาษีเจริญหน้ามหาวิทยาลัยสยาม ประมาณซอยเพชรเกษม สามสิบหก ทางเข้ามหาวิทยาลัย มีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดเก้า มคก และบม ห้า เขตบางกอกน้อยบริเวณหน้าสถานีตำรวจรถไฟบางกอกน้อย มีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดสี่ มคก และบม หก เขตบางกอกใหญ่บริเวณสี่แยกท่าพระแขวงวัดท่าพระ มีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดสาม มคก และบม เจ็ด เขตหนองจอกบริเวณหน้าสำนักงานเขตหนองจอก มีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดสาม มคก และบม แปด เขตธนบุรีริมป้ายรถเมล์บริเวณแยกมหาสวรรค์ มีค่าเท่ากับ สี่สิบสามจุดหนึ่ง มคก และบม เก้า เขตสาทรสี่แยกหน้าสำนักงานเขตสาทรซอยถนนเซนหลุยมีค่าเท่ากับ สี่สิบสองจุดเก้า มคกและบม สิบ เขตบางนาบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีบางนามีค่าเท่ากับ สี่สิบสองจุดเจ็ด มคกและบม.